แม้อีกสองตอนจะอวสานผมก็ยังคงบอกได้เลยนะครับว่าเรื่องนี้คาดเดาอะไรไม่ได้กันจริงๆเพราะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้มีเรื่องย่อของตอนที่ สี่สิบเก้า หรือตอนถัดไปออกมาหลายๆคนก็เดากันไปหลายรูปแบบแต่พอของจริงออกมาก็ต้องบอกว่าแทบจะไม่มีใครเดาถูกกันเลยแล้วเราก็มาลองดูเรื่องราวในตอนนี้กันบ้างนะครับเรื่องแรกก็จะเป็นกุญแจสำคัญในการเอาชนะศึกสุดท้ายกับร่างสุดยอดของคิงโอเจอร์ที่ยันมะได้ตั้งชื่อให้ว่าคิงโอเจอร์อภิมหาร่างสุดยอดโคตรทรงพลังร่างสมบูรณ์ตรงนี้ผมก็พยายามคิดชื่อแบบให้ดูอลังการกันนะครับแต่ถ้าใครมีคำแปลออกมาสวยๆก็บอกกันมาได้ซึ่งร่างสุดยอดของคิงโอเจอร์ก็เป็นแผนรับมือเพียงวิธีเดียวถ้าดักเดทได้ขยายร่างเท่าจักรวาลแต่การจะสร้างร่างนี้ได้นั้นก็ต้องใช้พลังของตราสัญลักษณ์แห่งราชาทั้งหกก็คือพลังควบคุมชูกอตของกีระที่เพิ่งมาพูดชัดๆกันในตอนนี้พลังควบคุมไฟฟ้าของยันมะพลังไฟของคังุรากิใช้เป็นเชื้อเพลิงพลังน้ำแข็งของริต้าเป็นตัวระบายความร้อนพลังแย่งชิงชีวิตของฮิเมโนะใช้เป็นอาวุธพลังชีวิตนิรันดร์ของเจเรมี่เป็นแกนกลางของคิงโอเจอร์แต่ทีนี้พลังชีวิตนิรันดร์ก็ถูกใช้จัดการกับกลอดี้ไปแล้วพวกราชาก็เลยต้องหาอย่างอื่นมาทดแทนซึ่งผมก็เดาว่าแกนกลางที่ขาดหายไปก็คงจะมาทรงโชเน้นอย่างจิตวิญญาณของราชาและผู้คนทั้งหกอาณาจักรกันนะครับถัดมาการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับดักเดธที่ก็เรียกว่าแม้หกคนจะรุมใช้พลังทุกรูปแบบแต่ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้เลยซึ่งการโจมตีของเขาก็เรียกว่าเหนือกว่าความพิโรธของพระเจ้าสุดๆและด้วยเหตุผลที่ร่างสุดยอดของคิงโอเจอร์ที่จะรับมือกับดักเดธก็ไม่น่าทำได้สำเร็จแล้วก็ทำให้เหล่าราชาต้องเปิดใช้งานแผนอพยพหมายเลขศูนย์หรือ Zero นะครับฉากการอพยพของตอนนี้ผมว่าก็ทำได้ดีกว่าตอนที่แล้วมากๆดูสมกับเป็นการหลบหนีกันจริงๆแต่ก็พอเข้าใจกันได้ว่าตอนที่แล้วเคยเตรียมการเอาไว้ก่อนแน่แต่อันนี้เป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินกันจริงๆแผนการอพยพหมายเลขศูนย์ก็คือการที่เหล่าราชาได้ตัดสินใจว่าจะให้ผู้คนหลบหนีไปยังดาวดวงอื่นโดยฝากความหวังเอาไว้ว่าสักวันหนึ่งมนุษย์จะสามารถเอาชนะแมลงจักรวาลได้ตรงนี้ก็จะเหมือนกับเมื่อ สองพัน ปีก่อนที่เหล่าบรรพบุรุษได้ย้ายถิ่นฐานมายังจิคิวโดยมีความหวังเพียงเล็กน้อยแผนการอพยพหมายเลขศูนย์ก็ถูกออกแบบมาเพื่อเชื่อมต่อชีวิตบอกเล่าเรื่องราวและส่งต่อเจตจำนงซึ่งสิ่งที่พวก OHSAMA SENTAI ฝากไว้ให้กับผู้ติดตามก็คือตราสัญลักษณ์แห่งราชานั่นเองก็เท่ากับว่าพลังในการต่อสู้ของพวกเกียระก็หายไปกว่าครึ่งเลยทีเดียวและในกลุ่มผู้อพยพก็มีลาเคลสกับดาบโอเจอร์คาลิเบอร์ซีโร่กันด้วยพูดง่ายๆก็คือถ้ายังมีดาบเล่มนี้อยู่ก็ยังจะสามารถสร้างดาบเล่มใหม่ออกมากันได้เรื่อยๆหลังจากที่เหล่าผู้ติดตามและผู้คนได้รับรู้ถึงความหมายที่แท้จริงที่อยู่ในแผนการนี้พวกเขาก็ได้ก่อกบฏกับความตั้งใจของราชาจากที่ผมบอกไปในช่วงต้นนะครับว่ามีเรื่องย่อหลุดออกมาซึ่งก็มีการบอกว่าผู้คนจะก่อกบฏตอนแรกก็เดากันว่าคงจะไม่พอใจที่ทำให้ต้องหลบหนีหัวซุกหัวซุนแต่กลายเป็นว่าผู้คนก่อกบฏเพราะต้องการจะช่วยราชาต่างหากก็เรียกว่าเรื่องนี้อ่านแค่เรื่องย่อไม่ได้กันเลยนะครับซึ่งลาเคลสที่ก่อนหน้านี้ก็ได้แต่ยอมรับในการตัดสินใจของพวกเกียระหลังจากที่เขาได้เห็นความตั้งใจของผู้คนก็ทำให้เขาจะทำการก่อกบฏไปพร้อมกันแต่ลาเคลสก็ต้องเจอคนที่มาขวางทางเขาก็คือคาเมจิมหนึ่งในห้าตัวตลกแมลงจักรวาลคนสุดท้ายที่ได้แปลงร่างเป็นโกโรเกะตรงนี้ก็ยังอุตส่าห์แอบใส่จุดคำๆมากันอยู่ที่บูนสามารถแยกออกว่าคนไหนคือโกโรเกะตัวจริงจากการที่ตัวจริงจะโวยวายเสียงดังกว่าถึงแม้จะมีแค่คนเดียวแต่คาเมจิมก็อยู่ในระดับของห้าตัวตลกแมลงจักรวาลพลังของเขาก็แข็งแกร่งกันสุดๆเลยทีเดียวซึ่งก็นำไปสู่จุดที่เรียกเสียงฮือฮาของตอนนี้เลยก็คือการกลับมาของเดสนารักที่แปดที่ผมว่าก็ผิดคาดกันจริงๆเพราะส่วนหนึ่งของเรื่องย่อนอกจากการก่อกบฏของผู้คนแล้วก็คือการบอกว่าจะมีกำลังเสริมที่คาดไม่ถึงตอนแรกก็เดากันไปต่างๆนานาเลยนะครับจะเป็นเคียวริวเจอร์ที่ปูปูกันเอาไว้หรือเปล่าหรือจะมาขายของอย่างบูดบูมเจอร์กันดีสรุปก็คือไม่น่าใช่กำลังเสริมที่ว่าก็คือพวกเดสนารักที่แปดนี่แหละและหลายคนอาจจะกำลังสงสัยว่าเดสนารักที่แปดกลับมากันได้ยังไงตอนนี้ก็พอคาดเดากันได้หลายทางเลยนะครับทางแรกก็คือโดนชุบชีวิตซึ่งถ้าเรายังจำกันได้ลาเคลสก็เคยชุบชีวิตไดกอกที่ตายไปแล้วในอดีตกลับมาได้อยู่เหมือนกันทางที่สองมาจากดินแดนแห่งความตายฮาคาบากาซึ่งถ้ามาทางนี้ก็จะพลิกสุดๆกันไปเลยแปลว่าเราอาจจะได้เห็นพวกบักน่ารักตัวโหดๆอย่างไดกอกหรือแม่เจเรมี่ออกมากันได้หรือเปล่าหรือยิ่งไปกว่านั้นก็คือเอาไรนิโอกลับมาคนหลังผมว่าก็อาจจะยากกันสักหน่อยเพราะโดนจัดการรอบที่สองกันไปแล้วแต่ถ้ามาได้จริงคนดูก็ว้าวกันแน่นอนซึ่งผมว่ามันก็จะอลังการกันมากนะครับถ้าสุดท้ายแล้วแกนกลางของ คิงโอเจอร์ร่างสุดยอดไม่ใช่เป็นแค่การรวมพลังจากผู้คนของทั้งหกอาณาจักรแต่รวมไปถึงวิญญาณในดินแดนแห่งความตายด้วยแต่เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นทางไหน ผมก็เชื่อว่าตื่นเต้นกันอย่างแน่นอน ส่วนจะมีคนสงสัยกันไหมว่า นี่จะไม่ใช่เดสน่ารักคนเดิมหรือเปล่า เป็นลูกแต่หน้าเหมือนกัน พอบอกชื่อมากลายเป็นเดสน่ารักที่ เก้า อะไรแบบนั้น ซึ่งจากในบทบรรยายของเรื่องนี้ก็เขียนไว้ชัดเจนนะครับ ว่าคือเดสน่ารักที่ แปด กันจริงๆ จะว่าไปเดสน่ารักที่ แปด กลับมาแบบนี้ก็มีหวังให้ได้ขึ้นไปบังคับทารันทูล่าอาบิสกันเลยนะครับ ในตอนต่อไปจิคิวได้ถูกราชาแมลงจักรวาลทำลาย และราชาทุกคนยกเว้นกีระได้ล้มลง ในขณะนั้นเหล่าผู้คนที่ต่อต้านคำสั่งของราชาได้รีบมุ่งหน้ามานำพาไปสู่การต่อสู้ระหว่าง หก อาณาจักรและดักเดดนี่คือการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ OHSAMA SENTI KINGOHGER ในตอนราชาอยู่ณที่นี้แล้ว ไฮไลท์ของตอนหน้าก็จะเป็นการเข้าสู่การต่อสู้ที่เรียกว่าระดับ Avenger Endgame เลยก็ว่าได้ แค่ดูตัวอย่างก็รู้สึกขนลุกกันแล้ว ทางทีมงานก็บอกกันว่าจะเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดและยิ่งใหญ่สุดๆกันเลยทีเดียว แต่ก็น่าสนใจว่าดักเดดก็พลัง โอ พี สุดๆกันอยู่แล้ว แค่ขนคนมาเยอะๆ ก็คงไม่ได้ช่วยอะไรกันมาก เรื่องขยายร่างเท่าจักรวาล ผมว่าเราก็คงจะได้เห็นกันแน่ๆ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจาก King Ohger ในตอนที่ สี่สิบแปด นี้ แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เดสน่ารักที่ แปด เขากลับมาได้ยังไง แล้วเราจะได้เห็น King Ohger ขนาดตัวเท่าจักรวาลกันไหม ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ